กันรอยถัง 15 บาทเป็นไปได้ไงไปดูกันครับ ก็เดี๋ยวนี้ผมจะพาไปห้างนะครับนี่ฮะแผนกประดับยนต์นะฮะเดี๋ยวเราจะไปที่ร้านเนี่ยนะฮะที่ทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วนะครับก็คือ DIY นะครับซึ่งเป็นร้านอุปกรณ์ถูกมากนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่าผมจะมาซื้ออะไรผมก็จะตรงมาที่แผนกประดับยนต์นะฮะซึ่งของที่ผมต้องการจะอยู่ในนี้นะครับ นี่เลยครับราคา 15 บาทนะฮะมันคือแผ่นกันลื่นนะครับ สำหรับวางของบนคอนโซลหน้ารถยนต์นะฮะมีทั้งสีดำและสีใสนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผมจะซื้อไปทำอะไร ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับสิ่งที่ผมซื้อมาก็คือนี่ครับเห็นไหมครับแผ่นสีดำๆก็คือแผ่นกันรอยนะครับซึ่งเมื่อวานนะผมมาลองซื้อดูแล้วนะฮะเป็นสีดำแล้วผมว่ามันใช้ได้ work เลยครับเพราะว่าจุดประสงค์ของมันคือกันรอยถังน้ำมัน เพื่อนๆที่ชอบแต่งตัวนะครับจะมีเข็มขัดหรือว่ากางเกงยีนที่เป็นกระดุมเหล็กนะครับมักจะเจอปัญหาก็คือ มันจะไปขูดกับตัวถังน้ำมันนะครับทำให้เป็นรอยนะฮะผมก็เลยไป search ดู ใน Google นะฮะว่ากันรอยถังเท่าไหร่ปรากฏว่ามัน900 บาทครับผมก็เลยเฮ้ยมันแพงไปผมเลยลองไปเดินเล่น DIY เมื่อวานนะครับก็เลยได้สีดำมาแล้วมาลองใช้ดูรู้สึกว่ามัน work นะครับแล้วก็มันก็ใช้ดีด้วยนะฮะก็เลยวันนี้ตัดสินใจว่าถ้าเอาสีใสมันน่าจะสวยกว่าผมก็เลยจัดการไปซื้อมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการติดกันนะฮะ ก็เคล็ดลับการติดสติกเกอร์นะครับก็คือใช้สเปรย์น้ำนะครับน้ำเปล่านะฮะฉีดเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการวางสติกเกอร์แปะเข้าไปนะครับแล้วทำการไล่อากาศที่ผมใช้เกียงเนี่ยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าผมใช้แบบแผ่วเบานะครับค่อยๆไล่น้ำไล่อากาศออกมา จากในสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้แห้งครับประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงมันก็จะติดแน่นเหมือนสติกเกอร์ทั่วไปแล้วครับ ในส่วนของแผ่นกันลื่นกันรอยอะไรครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกซื้อทรงอื่นก็ได้นะครับหรือสีอื่นก็ได้เอาตามที่เพื่อนต้องการครับก็ใช้เวลาว่างไปเดินนิดนึงนะครับถ้าเจอที่ถูกใจก็เอามาใส่ เพราะจุดประสงค์มันแค่ป้องกัน ถังเป็นรอยเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบแบบว่าตีตา Royal Enfield นะครับแล้วก็คิดว่าราคา900ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรหรือใครสามารถหาได้ถูกกว่านี้ ก็จัด ของยี่ห้อมันเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยครับหน้าตามันก็ประมาณนี้นะฮะทิ้งไว้สักชั่วโมง2ชั่วโมงมันก็จะติดแน่นเหมือนสติกเกอร์ทั่วไปนะครับ ก็ใครที่ตามช่องผมอยู่นะครับก็จะรู้ว่าโช้คหน้าผมหายไปไหนก็คือผมจะเอาไปแปลงใส่ Upside Down นะครับเป็นของ KTM นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ชมก็กลับไปชมคลิปเก่าที่ผมลงไว้แล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับ
ไป